โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม กระบี่ ไร้เทียมทานนะครับผม วันนี้คุณอยู่กับผมในเกม ROV ผมจะมาแนะนำเซตไอเทม ของZephys นะครับ ที่ผมใช้ ใน patch ปัจจุบันกันเนาะ เริ่มนะครับ ผมขอใส่เพลงร่วมไปด้วยนะครับผม ทีนะครับ เริ่มนะครับ โอเคนะครับผม หวังว่าทุกคนจะได้ยินเสียงเพลงกับเสียงผมเข้าไปด้วยกันนะครับ เริ่มครับ Zephys นะครับ <coughs> ใน patch ปัจจุบันเนาะ Zephys Fighter โอเค นี่ครับผมผมจะมาจัด ให้ทุกคนดูเลยนะครับ แต่ว่า โอเคครับผมจะมาจัดให้ทุกคนดูเลยนะครับ แป๊บนึงครับ ชิ้นแรก แน่นอนครับ กัน DC ชิ้นสอง แน่นอนครับ เป็น Spear of Longinus นะครับ ชิ้นที่สาม ถ้าต้องการเลือดก็ เลือดเหรอ เลือดครับ ชิ้นที่สามการเลือด slow ด้วยก็จะเป็นเคียวงะนะครับ เคียวงะ แล้วก็ โจมตีเป็น ดาบครินะครับ แล้วก็โอมิอาร์มนะครับ โอมิอาร์มปิดท้ายด้วยก่อเกิดนะครับ ก่อเกิดนะครับ โอเค เซตก็จะเป็นประมาณนี้ มีเท้ากันดีซี Spear of Longinus ดาบคริ และก็ slow เฮียวงะ แล้วก็โอมิอาร์ม แล้วก็ก่อเกิดนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับผม พลังแฝงเป็น Devil Awakening นะครับ เป็น Devil Awakening ครับ แล้วก็ Healing Factor แล้วก็ Gunslinger นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็พลังแฝง แนะนำไปแล้วนะ rune ที่เด็ดครับ
Waking up, every day's tough.
อันนี้ผมจะใช้เป็น
Through the same stuff.
เจาะร้อยนะครับ
Job, got no love.
เจาะร้อยไม่มีการให้คีย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ความเร็ว
Gotta find something to look forward to. Anything to keep my mind off what I'm going through.
พลังโจมตี ความเร็วเคลื่อนที่
But I don't know where to start, what's the first move?
บวก นะครับ แล้ว ก็
Maybe I just try a bunch of different things soon.
rune แดง 10 เม็ด
Be the trick, 100 different things, I mean, one has gotta stick.
rune ม่วง 10 เม็ด แล้วก็ rune
But how exactly do I pick if I'm good at it, like a really good fit, or
สี เขียว 10 เม็ดนะครับเจาะ เกราะนะครับ โอ เค
maybe passion is it? Something I could do every day, never miss.
น่า จะเสร็จหมดแล้วนะ
Something that I love that could feel like a gift.
โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็
What it is.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นตัวอะไรให้ดูก็ ฝากคอมเมนต์ไว้นะครับ ว่าอยากจะให้ผมเล่นตัวอะไร หรือว่าอยากจะให้แนะนำของตัวอะไรนะครับ ก็แนะนำใต้ที่คอมเมนต์มานะครับผม และเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับผม